คอมเมนต์ด่าแรง ลิซ่า blackpink โดนแอนตี้แฟน หลังโผล่กลางไนท์คลับ บินไปทำงานไกลถึงลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาสำหรับลิซ่า blackpink และล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ทำเอาชาวบลิงทั่วโลกตื่นตาตื่นใจกันสุดๆ เมื่อลิซ่า blackpink ได้ไป hang out ทำงานร่วมกับ DJ snake ที่ซูกไนท์คลับ ย่านลาสเวกัส สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ อย่างมากมาย เพราะเธอดูแฮปปี้และ enjoy สุดๆ กับงานคืนนี้ แต่ในขณะเดียวกันกลับมีคนบางกลุ่มที่คอยแอนตี้ลิซ่าคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เธออย่างสนุกปากผ่านทวิตเตอร์โดยใช้ข้อความค่อนข้างแรง และไม่สร้างสรรค์ ซ้ำยังหาว่าลิซ่าทำตัวโจ่งแจ้ง ไม่นึกถึงชื่อวง และเพื่อนๆสมาชิกในวง ขณะที่ชาวบลิงค์และแฟนคลับที่ได้เห็นข้อความที่น้องลิซ่าถูกคอมเมนต์และถูกวิจารณ์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ต่างทนไม่ได้ และต้องออกมาปกป้อง เพราะมองว่าลิซ่าเธอบรรลุนิติภาวะแล้ว ย่อมรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรที่เหมาะสม และการที่เธอได้ไปทำงานในอเมริกา ก็เป็นประสบการณ์ดีๆให้กับลิซ่ามากยิ่งขึ้น มีคนรักและ support เพิ่มขึ้นอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของข่าวในคลิปนี้ ก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ